ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วัดบุญทวี เพชรบุรี เนรมิตถ้ำแกบเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมา วัดบุญทวี หรือวัดถ้ำแกบ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 63 หมู่ 8 ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ในช่วงนี้อาจจะเห็นสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นภายในวัด ตั้งแต่ซุ้มประตู ได้มีการประดับตกแต่ง จัดพื้นที่ให้สวยงามหวานแหวว โดยเน้นโทนสีชมพู และสีสดใส เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปถ่ายภาพ และเดินเที่ยวชมภายในถ้ำแกบแห่งนี้ เมื่อเข้าไปในถ้ำจะพบว่ามีการเล่นแสงสีเสียง โดยทุกมุมในถ้ำจัดแบ่งเป็นโซนทั้งพระพุทธรูป รูปปั้นของนางลับแล ที่มีอยู่หลายอิริยาบถสวมใส่เสื้อผ้าสวยงาม รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง กระจก ที่ล้วนแต่ประดับใช้สำหรับผู้หญิง จะนำมาวางไว้ในถ้ำเช่นเดียวกัน จากการสอบถาม พระใบดีกาพงเทพ เตชะทมุโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบุญทวี ทราบว่าสำหรับถ้ำแกบที่มีการปรับปรุงขึ้นใหม่ เกิดจากแนวคิดของพระไผ่กิตติคุณ หรือหลวงพ่อจำปา เจ้าอาวาสวัดบุญทวีรูปปัจจุบัน ทั้งนี้คาดว่าน่าจะเป็นสาวลับแล ได้ไปนิมิตในฝัน หลวงพ่อจึงได้ทำถ้ำแกลบขึ้นใหม่ โดยมีการบูรณะเน้นโทนสีชมพู และสีสดใส เพราะพื้นที่ดังกล่าวได้มีการเล่าขานเป็นตำนานสืบกันมาว่า เป็นถ้ำลับแล โดยสีที่ปรับปรุง ที่เน้นไปในโทนสีชมพู เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของสาวลับแล มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมาบนบานศาลกล่าวมากมาย ส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จดังที่ปรารถนา บางคนก็ขอโชคลาภถูกหวย ก็มาทำบุญเลี้ยงพระ และซื้อชุดไทยของเซ่นไหว้มาถวาย ทุกวันนี้ มาสักการะบูชาอยู่ตลอด โดยทางวัดเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชม และร่วมทำบุญทุกวัน เรื่องราวที่ไปที่มาก็เป็นเช่นนี้แหละ
All right, you ready?
Street Fighter 6.